วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันเห็นปู โดนปูหนีบ จับปูได้ สัญญาณดีจะร่ำรวย หรือจะเจอเรื่องวุ่นวาย พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝัน สวัสดีครับ สัตว์ที่มีกระดองแข็ง เป็นเกราะป้องกันกาย มีก้ามอันทรงพลัง เป็นอาวุธป้องกันตัว และมีลักษณะการเดินที่ไม่ตรงไปตรงมา ปูคือสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งของการป้องกันตัวเอง ความไม่ตรงไปตรงมาและการยึดติด คือภาพแทนของปัญหาที่ต้องจัดการด้วยความระมัดระวัง และในขณะเดียวกันก็เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ ในโลกแห่งความฝัน การฝันเห็นปูจึงเปรียบเสมือน การที่เรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่ซับซ้อน หรือบุคคลที่รับมือยาก คือภาพสะท้อนว่าเรากำลังรู้สึกว่าถูกหนีบด้วยปัญหาหรือไม่ เรากำลังใช้วิธีการที่ไม่ตรงไปตรงมาในการแก้ปัญหาหรือเปล่า หรือเรากำลังจะได้รับโชคลาภจากความขยันหมั่นเพียร วันนี้ เราจะมาถอดรหัสความฝัน แห่งการเดินที่ไม่เหมือนใครนี้กัน ว่าปูในฝันของคุณนั้น คือสัญญาณเตือนถึงปัญหาจุกจิกกวนใจ หรือคือลางดีที่บอกว่าคุณกำลังจะได้รับทรัพย์สินเงินทอง พร้อมเลขนำโชคที่จะช่วยให้คุณคีบโชคลาภมาไว้ในมือได้สำเร็จ เรามาเจาะลึกคำทำนายใน 8 สถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่ 1 ฝันเห็นปู โดยทั่วไปกำลังเดินไปมา คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกว่า คุณกำลังจะเผชิญกับสถานการณ์หรือบุคคล ที่มีความไม่ตรงไปตรงมา คุณอาจจะต้องใช้วิธีการที่ซับซ้อน หรือใช้ความพยายามมากกว่าปกติในการจัดการกับปัญหา ด้านการงาน การทำงานอาจไม่ราบรื่น ต้องเจรจาต่อรองกับคนที่รับมือยาก หรือมีปัญหาที่ต้องแก้ไข ด้วยวิธีการที่ไม่ธรรมดา ด้านการเงิน การเงินอาจติดขัดเล็กน้อย มีรายจ่ายจุกจิกเข้ามา หรือการได้เงินมาอาจต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อน ด้านความรัก สำหรับคนโสด คนที่เข้ามาอาจเป็นคนเจ้าเล่ห์หรือไม่เปิดเผยความจริงใจ ส่วนคนมีคู่ อาจมีความไม่เข้าใจกัน เพราะการสื่อสารที่ไม่ตรงไปตรงมา คำเตือน จงใช้สติและความรอบคอบในการแก้ปัญหา อย่าใจร้อน บางครั้งการเดินอ้อมก็ถึงที่หมายได้เร็วกว่าการเดินตรง สถานการณ์ที่ 2 ฝันว่าถูกปูหนีบ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดี บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับความเดือดร้อน หรือการถูกทำร้ายจากศัตรู หรือปัญหาที่ยืดเยื้อ เป็นความฝันที่เตือนให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งและความเจ็บป่วย ด้านการงาน ให้ระวังความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่แข่งทางธุรกิจ ซึ่งจะสร้างความเสียหายและความเจ็บปวดให้คุณ ด้านการเงิน มีเกณฑ์จะเสียทรัพย์จากการถูกหลอกลวงหรือถูกฉ้อโกง หรือมีหนี้สินที่ตามทวงจนสร้างความเดือดร้อน ด้านความรัก สำหรับคนโสด คนที่เรากำลังสนใจอาจสร้างความเจ็บปวดเสียใจให้คุณ ส่วนคนมีคู่ อาจมีการทะเลาะเบาะแว้งอย่างรุนแรงจนทำร้ายจิตใจกัน คำเตือน นี่คือสัญญาณเตือนให้คุณระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ หลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง และอย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ย้อนกลับมาทำร้ายคุณ สถานการณ์ที่ 3 ฝันว่ากำลังจับปู คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดีมาก บ่งบอกว่าคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรค หรือจัดการกับปัญหาที่ยุ่งยากได้สำเร็จ หากจับปูได้จำนวนมาก จะหมายถึงการได้รับโชคลาภก้อนใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ ด้านการงาน คุณจะสามารถเอาชนะคู่แข่ง หรือแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนในที่ทำงานได้สำเร็จ จะได้รับการยอมรับในความสามารถ ด้านการเงิน จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือได้เงินมาจากช่องทางที่ไม่คาดคิด การค้าขายจะประสบผลสำเร็จ ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะสามารถเอาชนะใจคนที่หมายปองได้สำเร็จ ส่วนคนมีคู่ จะสามารถแก้ไขความขัดแย้งและกลับมาเข้าใจกันได้ดีขึ้น คำเตือน จงมั่นใจในความสามารถของตัวเอง คุณมีพลังที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคได้ เมื่อได้รับโชคแล้ว ควรแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ สถานการณ์ที่ 4 ฝันเห็นปูจำนวนมาก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่พลิกร้ายกลายเป็นดี บ่งบอกถึงโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ แม้ปูจะดูน่ากลัว แต่การเห็นปูจำนวนมากในฝัน โดยเฉพาะหากไต่ยั่วเยี่ยอยู่ในบ้าน ถือเป็นลางบอกเหตุว่าจะร่ำรวย มีเงินทองไหลมาเทมา ด้านการงาน จะประสบความสำเร็จในธุรกิจการค้ามีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย ด้านการเงิน เป็นช่วงที่ดวงการเงินและการเสี่ยงโชคโดดเด่นมาก มีโอกาสสูงที่จะถูกรางวัลใหญ่ หรือได้กำไรจากการลงทุนอย่างมหาศาล ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาให้เลือกมากมาย จนอาจจะเลือกไม่ถูก ส่วนคนมีคู่ ครอบครัวจะมีความสุขและอุดมสมบูรณ์พูนสุข คำเตือน จงเตรียมตัวรับมือกับโชคลาภที่กำลังจะถาโถมเข้ามา และบริหารจัดการให้ดีเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว สถานการณ์ที่ 5 ฝันว่ากำลังกินปู คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดี บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้เสพสุข และรับผลประโยชน์จากความพยายามที่คุณได้ลงทุนลงแรงไป เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง และการได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ด้านการงาน จะประสบความสำเร็จในโครงการ และจะมีการเลี้ยงฉลองเกิดขึ้น ด้านการเงิน จะมีโชคลาภจากการทำงาน หรือได้รับผลกำไรจากการลงทุน มีเงินใช้จ่ายไปกับความสุขของตัวเอง ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะสมหวังในความรักและได้ใช้เวลาดีๆร่วมกัน ส่วนคนมีคู่ ชีวิตคู่สุขสบาย มีความอุดมสมบูรณ์ คำเตือน จงมีความสุขกับความสำเร็จของคุณ แต่ก็อย่าใช้จ่ายจนเกินตัว และอย่าลืมขอบคุณผู้ที่เคยช่วยเหลือคุณ สถานการณ์ที่ 6 ฝันเห็นปูตาย คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดี บ่งบอกว่าศัตรูหรืออุปสรรค ที่เคยสร้างความเดือดร้อนให้คุณกำลังจะหมดสิ้นไป เป็นช่วงเวลาที่เคราะห์ร้ายกำลังจะผ่านพ้นไป และความสงบสุขกำลังจะเข้ามาแทนที่ ด้านการงาน ความขัดแย้งในที่ทำงานจะคลี่คลายลง ศัตรูจะย้ายออกไป หรือแพ้ภัยตัวเอง ด้านการเงิน ปัญหาทางการเงินจะดีขึ้น และจะมีโชคลาภเข้ามา ด้านความรัก สำหรับคนโสด คนที่ไม่ดีจะออกไปจากชีวิตคุณ เปิดทางให้คนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา ส่วนคนมีคู่ ปัญหาที่เคยมีจะจบสิ้นลง และกลับมารักกันดี คำเตือน เมื่อเรื่องร้ายผ่านไปแล้ว จงใช้โอกาสนี้ในการเริ่มต้นใหม่ และป้องกันไม่ให้ปัญหาเดิมๆ กลับมาเกิดขึ้นอีก สถานการณ์ที่ 7 ฝันเห็นปูตัวใหญ่มาก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกว่า คุณกำลังจะเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่ที่รับมือยาก หรือผู้มีอำนาจที่น่าเกรงขามและมีความแข็งกร้าว ซึ่งต้องใช้ทั้งสติปัญญาและความอดทนอย่างสูงในการจัดการ ด้านการงาน คุณกำลังจะได้รับผิดชอบโครงการใหญ่ที่มีความท้าทายสูง หรืออาจต้องเผชิญหน้ากับผู้บังคับบัญชาที่เข้มงวดและไม่ยอมคน ด้านการเงิน มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่มาก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความพยายามและความเสี่ยง ด้านความรักสำหรับคนโสด อาจได้พบรักกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าและมีบารมี ส่วนคนมีคู่ อาจต้องรับมือกับความกดดันจากผู้ใหญ่ในครอบครัว คำเตือน จงใช้ความอ่อนน้อมและสติปัญญาในการเข้าหา อย่าใช้ความแข็งกร้าวตอบโต้ เพราะจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง สถานการณ์ที่ 8 ฝันเห็นปูหนีลงรู คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกว่า คุณยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ต้นตอได้ ศัตรูหรือปัญหาได้หลบหนีไปซ่อนตัว และพร้อมที่จะกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้คุณได้อีกในอนาคต ด้านการงาน คุณอาจแก้ไขปัญหาได้แค่เพียงผิวเผิน แต่ต้นตอของปัญหายังคงอยู่ ต้องระวังปัญหาเดิมๆ จะกลับมาอีก ด้านการเงิน อาจมีหนี้สินหรือปัญหาทางการเงินที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเด็ดขาด ด้านความรักสำหรับคนโสด อาจยังมีเรื่องราวเก่าๆ ค้างคาใจอยู่ ส่วนคนมีคู่ ปัญหาในความสัมพันธ์อาจยังไม่ถูกแก้ไขที่ต้นเหตุ คำเตือน จงพยายามมองหา และจัดการกับรากเหง้าของปัญหา อย่าปล่อยให้มันซ่อนตัว และกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้คุณไม่รู้จบ ได้เวลามาเจาะลึก เลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับ การตีเลขจากฝันเห็นปูนั้น มีความเชื่อมโยงกับจำนวนขาและลักษณะของมัน ตามตำรา ปูคือเลข 8 หรือเลข 9 เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันเห็นปูทั่วไป เลขเด่นที่สุดคือ 8 ชุดเลขแนะนำ 8 8 8 9 9 8 6 8 8 6 ถูกปูหนีบ เป็นเลขเตือนเคราะห์แต่ให้โชค 7 และ 8 ชุดเลขแนะนำ 7 8 8 7 จับปู เป็นเลขแห่งโชค 8 และ 5 ชุดเลขแนะนำ 8 5 5 8 ปูจำนวนมาก ให้เน้นเลขเบิ้ล 88 หรือ 99 กินปู ให้ใช้เลข 8 และ 4 ชุดเลขแนะนำ 8 4 4 8 ปูตัวใหญ่ ให้เน้นเลข 8 และ 9 ชุดเลขแนะนำ 8 9 9 8 สรุป ท้ายที่สุดแล้ว ความฝันเห็นปูก็คือภาพสะท้อนของวิธีการรับมือกับปัญหาในชีวิตของเรา คือการย้ำเตือนให้เรารู้จักที่จะใช้ทั้งความแข็งแกร่งภายนอก และความอ่อนโยนภายใน รู้จักที่จะปกป้องตัวเอง แต่ก็ต้องกล้าที่จะเผชิญหน้า และเรียนรู้ว่าบางครั้งการเดินไปข้างๆก็อาจเป็นหนทางสู่ความสำเร็จได้เช่นกัน สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกความฝันที่เป็นสัญลักษณ์ของการหลงทางและการค้นพบตัวเอง นั่นก็คือฝันว่าหลงทาง ใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม และคุณเคยฝัน แล้วมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือไม่ มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากวณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ